สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผมอ้นแม็กกู๊ดคลาครับผมวันนี้อีกหนึ่งคันนี่ที่ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมคลิปที่แล้วเป็น Honda Civic เนาะต้องบอกงี้เป็น Honda Civic SD แล้วก็ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่คนตามหาเยอะเหมือนกันนะครับผมสำหรับ Honda City เลยนะครับผมตัวนี้เป็น Honda City ปี 2012 นะครับระบบเกียร์ออโต้นะครับเครื่องยนต์ 1.5 อย่างที่บอกนะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวท็อป ด้วยนะครับผมมีไฟตัดหมอกอะไรมาให้พร้อมเลยนะครับผมตัวนี้อยู่เพียงแค่ 300,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับผมนานๆทีจะมีเข้ามานะครับก็เดี๋ยวผมพาไปดูรอบๆคันของเขาเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็อธิบายรายละเอียดสำหรับคันนี้นะครับผมไป สำหรับคันนี้อย่างที่ผมบอกนะครับเป็น Honda City นะครับผมปี 2012 นะครับราคาเพียงแค่ 300,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับเป็นตัวสีดำนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นรถบ้านสวยๆเลยนะครับผมเป็นรถบ้านสวยๆไมล์เพียงแค่ 80,000 กิโลเท่านั้น เดี๋ยวเดินดูรอบๆคันของเขาตัวนี้เป็นสีดำนะครับรถสีดำตัวนี้ท็อปเลยแม็กหมึกจากโรงงานเลยนะครับผม นี่ไฟท้ายเขาเอกลักษณ์ขีด2ขีดเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วเนาะนี่ ไปเดี๋ยวผมพาดูภายในดีกว่า ตัวนี้เครื่องยนต์รับประกันนะครับรถทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมมาแน่นอน นี่อ๋อตัวนี้ตัวท็อปครับเป็นเบาะหนัง จากโรงงานเลยเป็นตัว SV นะครับผมตัวนี้เนาะ นี่ ตัวนี้ก็จะมีระบบ ตัวท็อปอย่างที่บอกเลยตัวท็อปเขาก็จะมี ระบบที่เพิ่มเข้ามาเช่นระบบ Paddle Shift ลูกค้าเห็นไหมนี่ ตัวนี้ ตัวนี้เป็น Paddle Shift นะครับ ไว้ถอนเกียร์ฝั่งนี้เพิ่มเกียร์ได้นะครับผม change เกียร์ได้เนาะสำหรับตัว Paddle Shift นี้ไมล์อย่างที่บอกเลยเพียงแค่ 80,000 กิโลเท่านั้นนะครับผมสดๆแบบนี้นานๆทีจริงๆเลยนานๆทีจะมีเข้ามาถุงลมนิรภัยคู่นะครับตัวนี้ ภายใน สีดำนะภายในเป็นสีดำนะครับผมตัวนี้อะมองดูเด็ดๆนี่ภายในสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับก็อย่างที่บอกนะครับตัวนี้ ไมล์ 80,000 กิโลอย่างนี้สดๆแบบนี้นานๆทีจะมีเข้ามานะครับผมรีบติดต่อสอบถามเข้ามานะครับผม โอเคฝากไปด้วยครับใครที่ดูคลิปหลายๆคลิปแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับผม